อันฝันนี่จำบ่ได้ดอกแต่ว่าย่างไปไสเห็นแต่เลขเก้าเมื่อคืนวานนี่
เออ มันขึ้นบ้านเลยยาย
อืม
ฝันไปไหนเห็นแต่คน
บัดเมื่อคืนนี่ก็ฝัน
ฝันเห็นผีผู้เฒ่า
เห็นแต่ผู้เฒ่า
ฝันดีนี่น่ะ
ฝันเห็นแต่คนตาย
นั่นล่ะ
ให้ว่าย่างไปไสอันจักว่าไปอีหยังดอกจำได้อย่างเดียวตั้งแต่เห็นแต่เลขเก้าเอ้าไปไสก็มีแต่เลขเก้าแถแนวอื่นคือบ่มีนั่นเด้เมื่อคืนวาน
เพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภ
อืม
เลขเก้าตัวเดียวโคโลโคโลย่างไปไสก็เห็นแต่เลขเก้า
เลขเก้าตัวเดียว
นั่นแหละเก้าศูนย์
มันจะบ่ออกเก้าเก้าใช่ดิ
ผู้เฒ่าตายก็
อ่าเมื่อคืนนี่แบบว่าฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าเด้ผู้เฒ่าซุ่ม
บ่
อืม
ซุ่มตายแล้วแม่หมูแม่ยายบิงแม่ยาย
ก็อ่านตำรา
อืม
ก้อมแม่ยายซุ่มนั่นล่ะซุ่มตายแล้วเจ้าหลายคักเป็น
ตายคนตายนี่
ให้ว่าเขาเจ้าอยู่นำกันหลายมีแต่คนตาย
ฝันว่าขี่เข็มมาใต้แขนถูก
ผู้โตนี่ผัดว่าแม่ว่าซั่นว่าฝันเห็นแต่คนตายคักๆแถวว่าซั่น
อืม
ก็เลยว่าอัน
ฝันคันฝันคิวมันออกได้ในใบตำรา
เอาว่าซั่น หูเมียขึ้นสิแล้วเล่า แล้วเล่าตีหนึ่งนี่ล่ะเว้ยเมื่อคืนนี่ ลุกขึ้นมานอนก็บ่หลับบัดนี้แม่ทั้ง
ข้อยฝันขอนแจ้ง
อืมก็เลยลุกขึ้นมาอั่น ไหวหัวบอลโอ้ย
โอ้โดนมาให้ไหนเพื่ออันเพิ่นปล่อย
ฝันมันบ่ได้หลับได้นอนหลายนะเมื่อคืนไปน้ำตะคนตาย
หลายๆมา อาหารแห้งเด้อมื้อนี้จะไปงุ้มไว้มันสิแห้งเจ้า
อืม
เท่านั้นล่ะ
ข้าวสารมา
ก็จักสิวางได้บัดนี้
บ้านเฮาบ่ทันมาบ่
ครับ ให้
คือเขาเจ้าพาไปหันไปนี่ไปจังซี่แหม
เห็น คืออยู่อั่นบ่ว่ามัน
ครับ แต่ว่าว่าไงเนาะไอ้มื้อแรกมื้อก้อนนั่นฝันได้แต่เลขเก้าอย่างเดียว
มีความจริงอย่างเจ้าย่างขึ้นไปใส่วัดตาไป
ได้แต่มีมีแต่เลขเก้าเจ้าว่าไปอีหยังดอกย่างไปไส
พาวัดตามาเลย
สิมาฮอด
มีแต่เลขเก้าเป็นจังซั่นล่ะ
คืนต่อมาก็มาฝันมื้อคืนนี่เนาะครับคืนต่อมานี่ล่ะคือมื้อคืน
ใส่ บาตรอาหารแห้งเพิ่นล่ะจังน้อยเพิ่นมา
ฝันเห็นผู้เฒ่าตาย
มีแต่
พี่เอามาข้างมันข่อย
มีแต่คนตาย
คนตายแต่เป็นผู้เฒ่า
คนตายพาไปเออ
จงมันใหญ่แข็ง
มันจะ
ไปหันไปนี่ก็ไปอีหยังเราบ่รู้คือกัน
เพิ่นมาก็มาโจมวัดเอาโลดเอาแนวมางุ้มเขา
มีแต่เฒ่ารุ่นไม่ใช่บิงบอกอายุเจ็ดสิบแปดสิบ
เออ เออซุ่มนั่นล่ะซุ่มนั่นล่ะเจ้าก็เพิ่นพาไปอีหยังแห่งไป
เก้าสิบพุ่น
จนเนาะ ตีหนึ่งหูจะหูเมียขึ้นแม่ ปวด เหี่ยวบันเถาะ
อืม
<laughs> ได้ลุกขึ้นมาเหี่ยวเลยนอนบ่หลับแล้วเมื่อคืนนี่ลุกขึ้นมา
อืม
แต่เก่าเพิ่นมาแล้วค่ะบ้านเฮา
เมื่อคืน นั่นล่ะฝันจังซี่แหละฝันจำบ่ได้ก็จำได้แต่จังซี่อย่างเดียวบ่เคยฝัน นี่เมื่อคืนก่อนนี่กับเมื่อคืนนี่ล่ะ
ตอนพักปัญญานะยายเนาะ
เออฝันย่างไปไสมีแต่เลขเก้าเอา มันเป็นอีหยัง
เจ้าก็สี่
ยายตีตัวใดบัดนี้ให้ตรงนี้มั่ง
เก้าสี่
โอ้ยบ่ฮู้แล้วยังว่าบ่ฮู้จัก
เจ้
<laughs> ตีเลขบ่เป็น
แต่ว่าเห็นเลขเก้ามาแล้วบัด
อ้าวนะครับหมอรวยตีซอยเด้อพี่น้องเลยตียังไงล่ะหมอรวยตีซอยดอกนะครับ
อืม เห็นจังซั่นก็ตีบ่เป็นเลยจ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ครับหมอรวยไก่ตี
ข้าก็ฝันอยู่ดอกเมื่อคืนน่ะฝันก่อนที่แจ้ง
เดี๋ยวป้าเดี๋ยวเจ้า ตัวนี้ก็พากันมาใส่บาตรนะครับเนี่ย แม่มูลก็มาใส่บาตรแม่มูลก็ฝันดีนะพี่น้องแต่ว่า เดี๋ยวขอลงอีกคลิปนะครับของแม่มูลเนี่ย เดี๋ยวสิปนกันได้สิงงกันนะครับ เดี๋ยวสิงงว่าใครเป็นไผเนาะนะครับ อันนี้มาเลยครับมาพอดีแม่ตูมาถาใส่บาตรด้วยกัน
นี่เข้ากัน
นะครับ แม่ตูก็มาเขา
เจ้า พันมันยังว่า
เต็มคลิปเลย
บอกเฮเป็นเป็นน้องมีใบเป็นมันว่าไปเลย
อืม
อืม
อ่า
บอกเฮกับน้องมีใบ
แม่ตุเพิ่นก็มาหาใส่บาตรนะครับเพิ่นก็ว่าฝันดี
ใต้คลิปแม่น
ตีบ่เป็นเนาะ ตีเลขบ่เป็น
แต่ว่าเก้านี่แน่นอนเนาะคือ
เห็นแต่เลขเก้าเนาะก็จะเก้าท่อนตัว
อืม
แต่ตัวเดียวแม่นเนาะย่างไปไสไหม
เจ้า ก็สี่แล้วก็เห็นแล้วก็เก้าแล้วผู้เฒ่าหลายๆก็เป็นศูนย์น่ะสี่เก้าศูนย์แล้วก็ตี
อืม ผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าตายแล้วเนาะ
นั่นล่ะ
ฝันคนละคืน
เพิ่นมาให้สู้ให้ลาภเด้อ
อืม แม่นนะครับ
ฝันเห็นผีนี่เพิ่นว่ามันดีเด้อ สู้ให้ลาภนำ
เอา
ผู้สูงวัยเป็น
เอานะครับแม่หมูนว่าตีซอยว่าสี่เก้าศูนย์ หมอรวยตี หกศูนย์เก้าเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> เพราะว่าหมอรวย
แล้วว่าติ
หมอรวยกับฟันได้เก้าศูนย์หกนะครับแต่ว่า แม่ตูมาเก้ากว่าก็ได้เอาไปเก้าอยู่ทั้งท้ายนะครับเป็น เป็นหกศูนย์เก้านะครับสำหรับแนวทางของแม่ตู้ในวันนี้ นะครับสำหรับเพิ่นฝันดีดีพี่น้อง ฝันเห็นจ้า
จักแล้วเย้ยเขาทางวัดตะมูสามตะมูสามขึ้นไปหมู่
มา เพิ่นสิ
อืม
หนึ่ง
มาพี่ละสุดพี่ละ
ผู้เฒ่าเพิ่นถาใส่บาตรนะครับว่ามีพระ พระเพิ่นมาแพร่บ่แม่ป้า
พระเพิ่นมา
พระเพิ่นมาตักบาตรอาสาร
ขอบิณฑบาตอาส
อืม
แห่งข้าวสาร
ข้าวสารอาหารแห้ง
อ๋อเป็นสอบสารอาหารแห้งเนาะ
เออเพิ่นสิลงหันเพิ่นสิมานี่
อืม มีหมุนแล้ว
จักหน่อยเพิ่นก็มาแล้ว
มีหมุนเราเคยมีโชคน้ำใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้งเด้
เออเคยมีโชคน้ำใส่บาตรอาหารแห้ง
ได้สามตัวตรงหมดเลยวันนั้นเพิ่น
ด้วยมาบัดนี้ซ้ำกูจะเว้ากูสิเว้า
อืม
เด้ ว่ามันสิหลายเรียงมันปนกันเขายิงต้อง
อืมของประตูบ่ทันพ่อสิบสิ
เอ้ย
ว่ามันตกสิบนาทีไม่หมุน
เว้าใจหันพ่อสิบประตู
เว้าบ่เป็น
อ่า เออเดี๋ยวก็ว่าเล่นละ
พี่น้องสิตีว่าจังไดเนาะบัดที่นี่ก็ว่า
อืม
ก็เป็นคนเว้าเป็นแม่นเนาะ
ไป
อืม
เว้าเล่น
<laughs> อ้าวแม่ตัวบอกว่าเก่งนะครับพี่น้องนะครับแต่ว่า
เรียโลด
นะครับ
เต็มคลิปเขาเลย
เออบ่
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันนะครับว่าไปใส่มาใส่เห็นแตะเลขเก่านะครับ
ยายเว้าบ่เป็นเป็นไอ้ไอ้
มือแรกนะครับไปใส่ก็พอจะคน
ฝัน
ตีเอาเด้อพี่น้อง
ถ้า
อืม
เด้อไม่เงี้ยตุตะเก้าเพิ่นก็ฝันคิวอยู่ล่ะ
ฝันก็ฝันซ้ำนั่นล่ะ
ฝันคิวนะครับเพิ่นว่าไปใส่ก็พอแตะเลขเก่า
อี
นะครับไปใส่
ก็ฝันเห็นญาติพี่น้องผู้ตายไปแล้ว
ก็พอแตะเลขเก่า มือต่อมาก็มาฝันญาติ
คนสมพรให้โชคให้ลาภบ่
มาฝันเห็นญาติตายแล้วนะครับที่หลายๆคนครับมีหลายคนแม่ปิงแม่กอบแม่ย่างเพิ่นก็ว่าเห็นนะครับแต่ว่าเป็นญาติเพิ่นญาติผู้เฒ่าเพิ่นทั้งนั้นนะครับ หมอรวยก็เลยว่าเออนะครับตัวนี้น่าจะเป็น ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นะครับสำหรับแนวทางแม่ตูงวันนี้อ่าสามตัวมาเลยตีไอ้หกศูนย์เก้านะครับหกศูนย์เก้าส่วนแม่มนตีสี่เก้าศูนย์มันว่านะครับครับเป็นไปได้นะครับลองมาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องให้ลำลำรวยๆนะครับเด้อให้มีโยกหมันนะแม่ตูงวันนี้นะครับแม่ตูฝันดีแล้วเด้อพี่น้องให้เพิ่นว่าฝันดีเพิ่นบ่เว้า ไปถามเราสามมือเราก็ว่าให้เราว่าฝันดีนะครับวันนี้เราฝันดีแล้ว เราถึงมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับขอให้โชคให้หมานนะแม่ตูในวันนี้นะครับเด้อนะครับเดี๋ยวมาลดขึ้นตัวเลขให้นะครับ หกศูนย์เก้านะครับแล้วก็ สี่เก้าศูนย์นะครับสำหรับ
อืม
ในทางมักว่าแม่ปะสองตัวเนี่ยมักวะ
อืมมักอยู่แม่มักอยู่
มักอยู่เนาะแต่ว่าสองตัวในในเข้าศูนย์ศูนย์เก้าป่ะแม่ขึ้นวางสั่นวะ
นั่นแหละแม่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะเพราะว่ามัน
อืม
ฝันเอ้ยแนวแม่ก็ฝันจั่งตีบ่เป็นเนาะ
อืมอืม
บ่เคยตีเลข
เรื่องกับพันธุ์ผู้เฒ่าเนาะ
อืม อืมฝันจั่งฝันจั่งใดก็เว้าไปตามตามนั้นนะตีบ่เป็นดอก
ผู้เฒ่า ครับ
แต่ถ้าผู้สิเฮ็ดผู้สิเอาตีเอาแล้วแนวฝันเคย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเอ้ยมีโชคมีลาภมันยังมองแมงถือรถดอก
จั่งซั้นล่ะ อืม
อืม
แต่ว่าก็มาแรงอยู่ล่ะเลขเก้าก็ได้ฟังหลายเจ้าหลาย
อืม แล้วเจ้าก็สุญญาฝันในเก่าน้องวันนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าแรงเหรอมาแรงจนนายผมนี่ขายไปเลยแล้วแต่อีเขาเย้าเรียกเรา
จั่งใด
อืม
เก้า ที่ได้ขายบ่ได้เพิ่นเฮ็ด
ซื้อก็สิได้เครื่องหนึ่งต่อซุ่มนี่
อืมอย่าติดเก่าอย่าติดเครื่องเดียว
เออเก้ายันติดเครื่องอยู่ ก็ก็นั่นอยู่เพิ่นก็สินั่นก็
<laughs> ถ่าเสบาทเด้อพี่น้องผู้เฒ่าคนถ่าเสบาทสอบสารอาหารแห้ง นะครับ แต่ถ้าได้มาอยู่นะครับสำหรับหลวงพ่อนะครับ เอานะครับ สรุปนะครับวางวันนี้แม่ตุนะครับฝันดีเลยนะพี่น้องฝันว่า คืนแรกเนี่ยฝันว่า ไปไสก็พอตะเหล็กเก้านะครับ ย่างไปทางใดก็พอตะเหล็กเก้าเพิ่นว่า แล้วคืนต่อมาเพิ่นก็มาฝันเกี่ยวว่า ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าตายนะครับเป็นย่ายเป็น แม่ใหญ่นะครับเป็นแม่กิ้งแม่ก้อม
พาไปหันพาไปนี่แล้วไปแล้วเพิ่นพาไปเอ้าเจ้าของก็คิดอยู่ดอกเนาะ
อืม
อืมพาย่างไป อืมว่าซั่น ฝันซุ่มนั่นพาย่างไปก็มีแต่ผู้เฒ่าเป็นเป็นคือจังเป็นงานนี่ล่ะมันก็บ่แม่นงานดอกแต่ว่ามันเห็นแต่คนตายจ้ะ
อืม
มันเป็นจังซั่นล่ะ
อืมครับ
ก็เลย ยังว่า มาใส่บาตรเลยมาเว้าให้หมู่ฟังนี่ล่ะ
อืม <laughs> มาถามแต่ว่าเราดูฟังเนาะเอาลองนะครับพี่น้องเนอะนะครับมาเลยก็
ฝันจังใดก็เว้าไปจังซั่นล่ะพอได้ว่า
เออนะ
อืมเว้าให้หมู่ฟัง
มาเลยตีซอยนะครับเด้อเป็น
นั่งให้ตีให้ตีตีบ่เป็น
หก หกศูนย์เก้าหกเก้าศูนย์นะครับ แล้วก็แม่หมุนตีซอยคือสี่เก้าศูนย์นะครับเอาให้โชคให้มานกันในวันนี้เดี๋ยวมาเลยขึ้นตัวเลขให้อีกครั้งนะครับชัดเจน เออพี่น้องในความฝันของเมตุเป็นเป็นคนฝันแม่นนะครับ แต่ว่าตีว่าเปลี่ยนพันวานะครับลองตีซอยกันเบิ่งผู้ใดมักไว้ได้ ลองตีเบิ่งซอยกันนะครับเป็นแนวทางของงวดนี้นะครับ โชคให้มันมานกันสุขสุขคนว่าเอาบุญน้องกันเด้อพี่น้องหลวงพ่อมาบิณฑบาตเอาสารอาหารแห้งนะครับ
อืม
อ่านะเดี๋ยวญาติแล้วก็เตรียมพร้อมมาแล้วเลยนะครับเอาสารอาหารแห้ง อ่ามาบุญน้องกันให้โชคมันมานครับ ทำบุญตะเสาให้โชคมันเก้าศูนย์เด้องวดนี้ศูนย์เก้าเด้อ ผู้ใดได้ยินก็ให้โชคให้มัน นำกันนะครับในวันนี้
เอาก็สวยมาอีกก็ติ
หนึ่งจ้ะ หกเจ็ดสองจ้ะ จ้า อายุหกรอบ เออบ่ปีนี้ก็ปีหน้าไม่เกี่ยว
ใส่นี่เลยใส่ในบาตรเลย
ใส่เลยใส่ในบาตรเลยแม่ ปู่ศิลาไปใส่ไว้เด้อมื้อแลงเด้อ
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
เขาเจ้าเอาเขาเจ้าเขาได้แม่ข้าวเหนียวจ้า
ข้าวเหนียวจ้ะ
เออบอกนี่
ข้าวเหนียวใส่ทั้งคุณเด้อ
คุณยายใส่นี่เด้อ
ข้าวเจ้าใส่ทั้งพี่
ได้กำไรหลวงปู่ศิลา
ให้โชคให้ลาภทุกผู้ทุกคนเด้อความเจ็บบาดใจความไก่หานี้ความดีเข้ามา อายุวัฒกูยิ่งโยยิ่งยิ่งขึ้นไป
ฟังโชคฟังลาภนำเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มีแต่โชคแต่ลาภคุณแม่เอ้ยความเจ็บหายไปความไก่หานี้
มาทำบุญนำกันได้บุญหลายๆ
ไปเยี่ยมไปยามไปสนองคอนั่นไม่ได้คุณแม่สัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรค